สวัสดีค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะเราเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้คุณครูตรวจงานที่เด็กๆเอามาส่ง เสร็จแล้วนะคะโอ้โหทุกคนเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูก็เลยมีรางวัลมาให้เด็กๆทุกคนนะคะรางวัลของคุณครูก็คือคุณครูจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟัง นิทานก็คือเรื่องนี้เลยข้าวกล่องของสี่เกอเด็กๆอยากฟังหรือยังคะ อยากฟังแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ อ้าวข้าวกล่องของสี่เกอ นะคะ ดูนะคะ วันนี้นะคะบอกวันนี้อากาศแสนดี ลูกช้างลูกหมีลูกลิงแล้วก็ลูกกระต่ายนะคะจะนำ อาหารมากินด้วยกันนะคะอาหารกลางวันมากินด้วยกันที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ นะคะ ทีนี้เรามาดู อันนี้ค่ะ อันนี้คืออะไรอันนี้คือข้าวกล่องของ ลูกช้างนะคะโอ้โห น่ากินจังเลยอ่ะนะคะโอ้โห น่ากินจังเลยลูกหมีลูกลิงแล้วก็ลูกกระต่ายนะคะโอ้โหอยากกินจังเลยคุณแม่ของช้างเนี่ยทำข้าวกล่องเป็นรูปช้างน้อยด้วยเหรอโอ้โห มีอะไรเยอะแยะหมดเลยอ่ะอยากกินจังเดี๋ยวเราขอกินบ้างนะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู อุ๊ย หมีช้างบอกหมีไหนลองเอาข้าวกล่องของหมีมาดูมั้งสิโอ้ หมีก็โชว์ให้ดูนี่ข้าวกล่องของลูกหมีนะคะโอ้ยข้าวกล่องของลูกหมีน่ากินจังเลยอ่ะน่ากินอีกแล้วลูกช้างลูกลิงแล้วก็ลูกกระต่ายนะคะบอกโอ้โหแม่หมีก็ทำเป็นรูปหมีด้วยนะผัดสปาเกตตี้ให้ด้วยขอกินมั่งนะเราอยากกิน เมื่อกี้ข้าวกล่องของช้างก็เป็นลูกช้างแล้วใช่ไหมทีนี้เรามาดูข้าวกล่องของลิงกัน นี่เลยค่ะ นี่คือข้าวกล่องของลิงก็จะเป็นรูปลิงนะคะในข้าวก็จะเป็นรูปลิงข้าวกล่องของลิงก็น่ากินน่ะลูกช้างลูกหมีลูกกระต่ายก็พูดพร้อมกันโอ้โห น่ากินน่ากินจังเลยอ่ะเราอยากกินซะแล้วสิเราเริ่มหิวแล้วอ่ะ นะคะต่อไปเพื่อนๆก็บอกว่าเอากระต่ายกระต่ายลองเอามาดูซิของเธอมีอะไรมา กระต่ายก็บอกจะดีเหรอ ข้าวกล่องเราอ่ะมันไม่น่ากินเหมือนของพวกเธอเลยนะ อะไรล่ะเราอยากดู นี่ไงข้าวกล่องของเรา เป็นไข่ต้มแม่เราต้มไข่มาให้4 ใบนะ ลูกช้างลูกหมีลูกลิงก็บอกเอ๊ะทำไมอ่ะทำไมถึงมีแต่ไข่ต้มล่ะ นะ เนี่ยทำไมถึงมีแต่ไข่ต้มล่ะทุกคนก็ถามนะคะ กระต่ายก็บอกว่าก็แม่ของเราอ่ะต้องรีบไปเยี่ยมคุณยายเพราะฉะนั้นนะแม่เราก็เลยไม่มีเวลาทำกับข้าวน่ากินน่ากินแบบพวกเธอให้อ่ะแม่เราก็เลยต้มไข่กินต้มไข่มาให้กินลูกช้างลูกหมีลูกลิงเหลือบมอง เหลือบมองอะไร เหลือบมองข้าวกล่องของกันและกันแล้วก็พูดพร้อมกันว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นเรามาแบ่งกันกินเนาะ งั้นเรามาแบ่งกันกินดีกว่าเดี๋ยวเราก็จะแบ่งข้าวผัดให้เธอเราก็จะแบ่งสปาเกตตี้ คนนู้นก็จะแบ่งคนนี้ก็จะแบ่งกระต่ายบอกถ้างั้นเรามีไข่4 ใบเดี๋ยวเราแบ่งให้พวกเธอคนละใบแล้วกันนะ แล้วทุกคนก็แบ่งอาหารเป็น4 ส่วนเห็นไหมคะ4 ส่วนแบ่งอาหารเป็น4 ส่วนเลยเพื่อที่จะแบ่งให้เพื่อนๆทุกคนได้กินนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมีอาหารของเพื่อนทุกคนอยู่ในกล่องเหมือนกันเลยแบบนี้เห็นไหมคะทุกคนก็จะมีอาหารหน้าตาคล้ายๆกันนะคะเหมือนกันกินเหมือนกันนะคะ เราแบ่งกันเรียบร้อยแล้วงั้นเราก็ลงมือกินกันเลย หมีบอกว่านี่เดี๋ยวเราจะกินไข่ของกระต่ายก่อนเลยอันดับแรก ลิงก็บอกว่าหุยเดี๋ยวเราก็จะกินนี่เลยนี่เราอยากกินอันนี้เดี๋ยวเรากินก่อน ลูกหมีลูกช้างก็กิน ลูกหมี ลูกกระต่ายลูกลิงลูกช้างก็กินกันโอ้โหอย่างอร็ดอร่อยนะคะ ทุกคนกินกันอ้ำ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 อย่างอร็ดอร่อยเลยแล้วทุกคนก็บอกว่าโอ้โหวันนี้นะอร่อยที่สุดเลยแหละโหเราต้องขอบคุณแม่ของเราเนาะที่ทำอาหารอร่อยอร่อยให้เรากินวันนี้ จบแล้ เห็นไหมคะเด็กๆคะอันนี้นะคะ4คนที่เขาเป็นเพื่อนกันเนี่ยเห็นไหมคะเขากิน ทำข้าวมา กับข้าวแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่เหมือนกันแต่ว่าเขารู้จักการแบ่งปันกันใช่ไหมคะเขารู้จักการแบ่งปันเขาก็แบ่งกับข้าวเป็น4ส่วนเพื่อที่จะให้เพื่อนเนี่ย ทุกคนเนี่ยได้กิน อันนี้คือการแบ่งปันการมีน้ำใจกันนะคะถ้าเขาต่างคนต่างกินเขาก็จะได้กินแค่รสชาติอาหารที่แม่เขาทำเขาก็จะไม่ได้กินรสชาติที่แม่เพื่อนทำหรืออาหารของเพื่อนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราอยู่ด้วยกัน เราเป็นเพื่อนกันเราต้องรู้จักแบ่งปันแล้วก็มีน้ำใจกันนะคะวันนี้นะคะคุณครู ไปก่อนนะคะอันนี้จะเป็นของรางวัลสำหรับเด็กดีเด็กเก่งตั้งใจเรียนวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะเดี๋ยวถ้าเด็กๆนะคะเป็นเด็กดีนะคะไม่ดื้อไม่สนเชื่อฟังพ่อแม่คุณครูก็จะมีรางวัล โดยเป็นนิทานเล่าให้เด็กๆฟังอีกนะคะวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ